ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม แอล แอล พี ซี คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู ที เอฟ กันฮะเป็น ที เอฟ mid lane นะเกมนี้เจอกับเกฟที่ mid lane นะ ที เอฟ นะฮะก็เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งนะที่เพิ่งถูก buff มาฮะแต่ว่า buff แบบไม่ได้เวอร์วังมากก็คือ buff skill W ใช่ไหมให้มัน cooldown ทุกๆเลเวลเท่ากันเออก็ ถามว่าเก่งขึ้นไหมก็เก่งขึ้นแหละฮะแต่ว่า เป็นตัวที่เล่นได้ยากเออจริงๆแล้ว ที เอฟ เนี่ยเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วแต่ว่ามันเล่นได้ยากนะ เล่นได้ยากทุกช่วงเลยครับตั้งแต่ยืนเล่น teamfight เดินเกมต่างๆอืม คลิปนี้มาดูกันว่าถ้า rank เกาหลีเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ เกมนี้เจอเกมนะเกมก็พยายามที่จะดันเลนสู้ฮะซึ่งดันสู้ ที เอฟ ได้อยู่แล้วนะ ที เอฟ เนี่ยมันจะไปดันเลนเก่งช่วงประมาณเลเวลเจ็ดเลเวลแปดอะไรเงี้ยจะเริ่มดันเลนเก่งแล้วต้องมี item สักนิดหนึ่งฮะ แต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยคือต้อง auto minion รัวๆเลย หยิบไพ่แดงนะพยายามที่จะดัน minion หรือไม่ก็แซวฝั่งตรงข้ามนะถ้ามีจังหวะให้ได้แซวฝั่งตรงข้ามก็แซวไปถ้าไม่มีก็ดัน minion ไปฮะ นะหยิบไพ่แดงรัวๆ เพื่อดัน wave ใส่ฮะ แต่ว่าดันสู้เกมไม่ได้เลยฮะ เลเวลสามไปที่เรียบร้อยอัพ skill Q มาก่อนนะหยิบไพ่แดงจั่วไปปาใส่รัวๆ เกมนี้นะ item ชิ้นแรกเขาขึ้นเป็นรองเท้ามาด้วยฮะ ช่วงยืนเลนก็ไม่น่าจะมีอะไรฮะก็น่าจะเป็นภาพนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่า ที เอฟ จะ มีเลเวลนะพอที่จะดันสู้เกมได้ โอ้ movement ดีจัดนะรู้ระยะเกมนะ เดินถอยออกจั่วไพ่ฟ้าปาใส่หน้าเลยฮะ บท minion หลังรัวๆเลยนะเขาเอา rune บท minion มาฮะแล้วก็บท minion หลังรัวๆเลยฮะ การบด minion เนี่ยถ้าเราบดตัวไหนเราก็จะตีตัวนั้นได้แรงขึ้นนะอันนี้บด minion หลังฮะก็เดี๋ยวช่วงกลางๆเกมช่วงแบบมีเลเวลหน่อยก็น่าจะปา Q ทีเดียว wave หลังหายหมดฮะ spell เป็น teleport นะยืนเลนได้แบบสบายๆเลยนะเกมนี้ดีหน่อยฮะที่ป่าไม่ได้มาป้วนเปี้ยนแถวเลนกลางเออเพราะว่าเลนมันดันกันรัวๆเลยฮะ เกมเนี่ยมันรับ gank ยากเนาะมันก็ได้แค่ดัน wave ฮะเทียบก็เช่นกันนะ โอ้แล้วเป็นไหนเวิร์นที่ยืนอยู่ในพุ่มมาแล้วเทียบกักแฟดอยู่ตอนนี้แฟดออกไปเป็นที่เรียบร้อยฮะและเกฟพยายามไล่ยิง auto พร้อมกับแฟดมาโดนป้อมตีตายฮะเบลอ โอ้เมื่อกี้ถ้าแฟดออกอาจจะได้นะเพราะว่า skill Q มันระเบิดใส่เทียบไปละ ถือว่าไม่แย่ฮะ gank นี้แลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะไอเวิร์ดนะปลูกหญ้าแล้วก็ยืนรอในหญ้า teleport กลับเข้าเลยนะเกมนี้ไม่ได้ขึ้นเป็นรองเท้าก่อนนะขึ้นเป็น item คีย์หลักก่อนเลย เพื่อเอามาดัน wave สู้กับเกฟอะ ไอเรื่องรองเท้าเรื่อง item เนี่ยมันแล้วแต่คนแล้วแต่ความถนัดเลยก็ว่าได้นะอืมหรือว่าแล้วแต่แชมเปี้ยนที่เจอว่าเราจะขึ้นรองเท้าก่อนหรือว่าเราจะขึ้นเป็น Lost Scepter ก่อนอะไรเงี้ยมันแล้วแต่เลยฮะ แล้วแต่ matchup แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยบางคนถนัดเล่นรองเท้ามากกว่าอย่างเงี้ย ดันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เลเวลหกแล้วนะ ping ว่าจะไปเลนล่างนะเกฟก็พยายามที่จะดันเลนแล้วเดินตามนะเทียบลงไปเป็นที่เรียบร้อยฮะจั่วไพ่ทองมาปาใส่เซรีฮะแก๊งนี้ clean มากๆโอ้ไอเวิร์นมารอซ้อนนะ ยูมี่เลยไม่ตาย ชอบมากครับเวลาเทียบเลเวลหกปุ๊บแล้ว gank ได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากสำหรับเทียบ กลับเข้าเลนมาฮะเกฟน่าจะกลับบ้านนะขึ้นรองเท้าลคูดามาเป็นที่เรียบร้อยฮะตอนนี้คือวิ่งเร็วจัดๆนะจั่วไพ่ปลาใส่ไป movement แบบดีจัดนะเดินเข้าเดินออกแบบ โคตร clean เล่น ที เอฟ นะฮะ ซี เอส เป็นเรื่องสำคัญมากนะเพราะว่า passive ของเขาเนี่ยถ้าเรา last minion ได้เนี่ยเราก็จะได้เงินเพิ่มเออเพราะนั้นอย่าลืมฟาร์มนะอย่า gank จนเพลินนะเราต้องมีเวลาในการฟาร์มด้วยฮะ ถ้า gank เพลินแล้วไม่ได้ฟาร์มนี่บอกเลยว่าจนมากต่อให้ฆ่าได้ก็จริงอะแต่ว่ามันก็จะจนๆหน่อยต้องฟาร์ม minion ด้วย เริ่มสู้เกฟได้แล้วฮะตอนนี้มี ignite แล้วนะ จั่วไพ่มาหยิบไพ่ทองใส่ไปน่าจะแลกกันไปฮะ สวยงามดูเหมือน damage จะเบานะ ที เอฟ แต่ว่าถ้าปาไปเรื่อยๆเนี่ยแรงนะ skill E เนี่ยคือแรงจัดฮะเกมนี้ rune ของเขาเป็น rune ลด cooldown ulti นะเออก็น่าสนใจอะ ที เอฟ ก็สามารถเอามาได้แหละแต่ว่า บางคนก็เล่นเอาเป็นแบบ rune bounty มาคือค่าฝั่งตรงข้ามก็จะได้เงินเพิ่มอ่ะมันก็จะทำให้ ที เอฟ เกิดเร็วขึ้นอันนี้แล้วแต่เลยนะเอาลด cooldown ulti ก็ได้นะหรือจะเอาวิ่งเร็วก็ได้ เลนล่างมีการบวกกันนะ ที เอฟ เหมือนจะอยากลงไปนะแต่ว่าติดเกฟว่าเกฟโซนๆไว้อยู่นะ ถ้าจะลงไปเนี่ยอาจจะเจ็บนิดนึงฮะ ไม่ต้องฝืนนะเล่น ที เอฟ ไม่ต้องฝืนถ้าเราเดิน roam ไม่ได้เราก็ไม่ไม่ไม่ต้อง roam นะ เราเอาเราให้รอดก่อนดีกว่าบางทีเนี่ย หลายคนอาจจะเล่นแบบฝืนที่จะเดิน roam ฝืนที่จะเดินเดิน gank อ่ะถ้าจังหวะมันไม่ได้มันก็ไปไม่ได้ฮะ บางทีเราเล่น ที เอฟ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง gank เลยก็ได้นะเราสามารถที่จะยืนฟาร์มไปได้เรื่อยๆอะถ้าสมมติว่ามันไม่มีจังหวะ โอ้เกฟแฟตตีอะอ๋อจังหวะนี้ โอ้แลกได้อีกแล้วฮะ จะกด stop watch นะแต่ว่ากดไม่ทันนะต้องปา skill ไปก่อนนะแต่ว่าแลกได้ก็ถือว่าไม่แย่นะ เกมแบบนี้ดีอะเกมแบบนี้ดีเกมที่ ที เอฟ แลกได้ฆ่าได้อะไรเงี้ยตายได้อะแต่ว่าถ้าแลกได้ก็ถือว่าไม่แย่เลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวสักพักก็รวยละเนี่ยตอนนี้เลเวลเก้าแล้วปา minion wave หลังทีเดียวหายหมดฮะ teleport ลงมาที่เลนกลางนะหวังว่าจะเอาเพจแล้วแต่ว่าเกฟก็เข้าเลนพอดีอะ ping ว่าจะไปเลนล่างแล้วตอนนี้มี Everfrost แล้วนะ ซี ซี นี่คือแน่นๆเลยฮะแล้วปาไพ่ทองใส่ไปฮะกด Everfrost โดนไปสองตัวตอนนี้เซรีเหลือหนึ่งโอเคตายฮะมีการ teleport ลงมาฮะ เทียบถือไพ่ทองแล้วมี stopwatch เรียบร้อยมี ghost อยู่นะจังหวะนี้ อืมมีไอเวิร์นมาฝั่งข้างบนฮะแล้วโดนเลซี่เคาะหัวไปฮะโอ้โห โอ้คินเดตกอนติสวยงาม เลนล่างฮะยังบวกกันไม่หยุดเลยนะจน ที เอฟ เกิดใหม่อีกครั้งฮะตอนนี้กดโกดมาที่เลนล่างแล้วฮะจั่วไพ่ออกมาเป็นไพ่ทองแล้วปาใส่หัวเซรีไปพร้อมมากด Everfrost นะได้มาเป็นอีกหนึ่ง kill ฮะ อู้ มี Everfrost ปุ๊บก็เริ่ม damage พอได้ละเออเดี๋ยวรออีกชิ้นหนึ่งฮะเป็น Lich Bane หรือไม่ก็ Rapid Fire ก็สบายๆละ ถ้า Rapid Fire เนี่ยก็จะทำให้ carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากมากๆเออ carry เนี่ยไม่ค่อยอยากจะเจอ ที เอฟ อะเพราะว่าไพ่ทองมัน stun นานแล้วมัน stun แบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยมัน stun ล็อกหัว แต่ว่าถ้าเป็น Lich Bane มันก็จะ damage แรงนะแบบลงไปนี่คือแบบแทบจะ solo queue ได้เลยก็ได้ จังหวะนี้เกฟเข้ามาลึกมากนะ ที เอฟ อ้อมมาทางด้านหลังแล้วแต่ว่าเซรีมาปิดอยู่นะอาจจะต้องถอยออกมาก่อนนะ แล้วกด Everfrost โดนสามตัวไปเซรีปีนกำแพงมาเทียบต้องจั่วไพ่ทองปาไปก่อนแล้วเกฟทำท่าเหมือนจะได้ต่อนะเทียบต้องอยู่ใกล้ๆป้อมมาเพื่อที่จะไม่ให้เกฟ auto แต่ว่าก็แตกพ่ายไป ได้เหลือหนึ่งนะเกฟเมื่อกี้นี้น่าเสียดาย เกมนี้น่าจะเกิดน่าจะ รวยก็เลยออกเป็น Lich Bane มาจะได้ปาไพ่แบบแรงๆเลยนะถ้าเกมไหนเราไม่เกิดเกมไหนมันทรงๆหรอกจะออกเป็น Rapid Fire ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ใน fight เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ไม่มีอะไรทำมาก็มายืนฟาร์มเลนข้างนะมาทำ wave ทำอะไรนะแต่ว่าตอนนี้เกฟโผล่ออกมาแล้วสองชิ้นเช่นกันนะคือแรงจัดๆนะ แม่ ยืนหนักพุ่มะแล้วเกฟโผล่มาปา skill ใส่ไปไล่ตอดไปหนึ่งทีฮะว้าวโดดหลบ skill โอ้ ulti ลงไปตรงหน้าเกฟเลยฮะจังหวะนี้ เวอร์ โอ้แรงกันอีกแล้ว คือเมื่อกี้เนี่ย ulti ลงไปตรงหน้าเกฟเลยนะซึ่งเกฟมันแรงไงเวลายิงคนระยะประชิดอะ เจ็บมากๆเมื่อกี้ที่โดนยิงไปแต่ว่าแลกได้ก็ถือว่าไม่แย่อะไร เลนกลางมีการบวกกันนะ ที เอฟ เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะ teleport ไหมโอเคตันใจ teleport มาที่เลนกลางอะ มีฮิลอยู่นะตอนนี้ ขอปาสักทีหนึ่งดิ โบ๊ะเข้าไปเซริปีนกำแพงหนีไปฮะ โดนไล่ยิงมาตอนนี้คว้าไพ่ทองมาแล้ว กากัดแฟดชนไปเทียบน่าจะต้องมอบอะกินเด็ดกด ulti ให้ไม่ทันนะก็เลยแตกพ่ายไป ว้าว สิบเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้รูปแบบเกมเนี่ยทีมฝั่งสีฟ้าค่อนข้างเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะทีมฝั่งสีแดงเนี่ย score kill น้อยกว่าก็จริงนะแต่ว่า ดูเหมือนจะได้เปรียบกว่า เดินมาเลนกลางอะ ไอวันเรียกเดซี่ออกมาเทียบคว้าไพ่ทองออกมาเซรีต้องหนีก่อนนะแล้วเปิดจังหวะเทียบได้ปาไพ่เพราะมากด Everfrost ใส่ไปฮะขาแข็งแข็งไปเลยเมื่อกี้นี้กด ulti เปิด map นะแล้วลงไปฮะ ลงไปตรงหน้าเกฟเหมือนเดิมอะโอเคแลกกันมาสองต่อหนึ่งอะ เป็นไงเวลา carry โดนปาไพ่ทองเนี่ยมันตายได้เลยนะเออคือมันโดน Everfrost โดนอะไรต่ออีกเยอะฮะ นั่นแหละ carry จะไม่ค่อยชอบเวลาเจอ ที เอฟ แล้วถ้า ที เอฟ มี Rapid Fire นะบอกเลยว่าเล่นยากมาก carry ต้องมี คิว เอส เอส ฮะเกฟมาตอนนี้เลเวลสิบสี่เป็นที่เรียบร้อยนะเลเวลนำ ที เอฟ สองเลเวลเลยฮะอู้คนนี้ฮะมีสูตรโกงเลเวลอีกแล้วนะมังกรเกิดเป็นที่เรียบร้อยฮะเป็นมังกรน้ำนะตัวที่สามของฝั่งสีฟ้าฮะแล้วมีการปล่อยลิฟต์ละ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาเล่นหรือเปล่าวะน่าจะมาไม่ทันแล้วเพราะว่า ไม่ได้โซนพื้นที่ไว้เนี่ยเวลาไม่มีอะไรทำนะเราก็มาดันเลนข้างฟาร์ม minion ไปเรื่อยๆอะ ใครมาเราก็สามารถหนีเอาตัวรอดได้เรามี ulti ส่งลิฟต์ชนป้อมฮะจังหวะนี้ ได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อยรวยมากตอนนี้ ที เอฟ คิดเด็ดนะอยู่แถวเลนล่างนะ ที เอฟ ตัดใจกด ulti แล้วลงไปตรงหน้าเกฟฮะโอ้โหแล้วคินเด็ดกด ulti โอเคเดี๋ยวฟอสใส่ไปอะโอ้โหไฟนี้โคตรบาป โอเคฮะ <laughs> เมื่อกี้ ที เอฟ กด ulti ไปเห็นตัวเดียวเพราะว่ากากัสเนี่ยมีอ่าแบนชีมันเลยทำให้ ที เอฟ เนี่ยไม่เห็นตัวกากัสฮะจริงแล้วมีสองตัวอู้ทีมฝั่งตรงข้ามมาไฟชนะก็ได้บาลอนไปนะทีมฝั่งสีฟ้าก็เลยมาแก้เกมกลับด้วยการมาไถป้อมกลางฮะได้ป้อมมาป้อมหนึ่ง ได้รับปิดไฟมาเป็นที่เรียบร้อยฮะคว้าไพ่ทองออกมาหวังว่าจะปาใครสักคนหนึ่งนะแล้วบูทไปแล้วฮะปาใส่เซรีไปเซรีต้องอีหนีก่อนนะพร้อมกับโดน Everfrost ใส่ไปแต่ว่าเทียบก็โดนเก็บยิงระยะเผาขนไปเจ็บมาก น่ากลัวไหมเวลาเทียบมี Rapid Fire แม่งถือไพ่ทองแล้วแม่งก็เดินแบบดุๆอ่ะใครโดนทีก็คือแบบต้องถอยก่อนอ่ะไม่งั้นโดน damage ต่อแล้วจังหวะนี้กากัสมาจากมุมมืดปา ulti ใส่เทียบแล้วเทียบนิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยเซรีเข้ามาคุกวงในฮะพร้อมกับมีแมวมาด้วยนะโอ้ฝั่งตรงข้ามชนะ fight ฮะ โป๊ะ <laughs> ปากากัดยังไม่ตายกากัดเลือดเหลือนิดเดียว คว้าไพ่ทองออกมาตอนนี้ปาใส่หน้าเกฟไปพร้อมกับมีคินเด็ดแต่ว่ามีเซรีอยู่ใกล้ๆอะโอ้โหแล้วเกฟไม่ตายด้วยมีแมวมาฝากอีกหนึ่งตัวฮะ โอ้ โอเค คินเด็ดกด ulti พยายามที่จะตีแต่ว่ามีคากัสนะปา ulti ใส่คินเด็ดนะคินเด็ดกระเด็นออกมาแล้วโดนเซรีไล่ยิงไป เวนมาทางด้านหลังอะกด ulti ใส่เกฟไปอืม damage แรงจัด ไล่ตัดใส่เซรีไปอะโอ้ยไม่ตายฝาก โอเค เล่นยากอะเล่นยากเกมแบบนี้เกมที่ฝั่งตรงข้ามอเข้ามาใส่เทียบเนี่ยเล่นยากมันต้องเป็นเทียบที่ไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามอะเกมมันถึงจะออกมาดีอะ คือ ที เอฟ เนี่ยมันเป็นแชมเปี้ยนที่มันต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะต้องทำเลนข้าง ต้อง gank ต้อง roam ต้องแบบคุม wave อะไรต่าง ๆ มันเป็นตัวที่ต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะ ก็เลยมีความเล่นยากในระดับหนึ่งเลย ในเกมนี้เห็นไหมเขาทำเลนข้างเขาทำอะไรเพื่อนตลอดเวลา แล้วก็พยายามหาจังหวะ ดักฆ่าดักจับอยู่ตลอดเวลานะ ปาใส่เกฟไปอะเกฟเลเวลสิบเจ็ด oh my god เลเวลเยอะมาก ก่อน ulti พร้อมกับคว้าไพ่ทองออกมา แต่ว่าเกฟหันสวนนะเกือบตายอะจังหวะนี้ฆ่าไม่ได้อีกแล้วอะปิดไม่ลงนะแลกกันไปอะ โอเคอะ ก็ โอ้ fuck อืม ปิดไม่ลงอะปิดยากไปหน่อย อันนี้คือทำถูกแล้วนะ คือแบบเกมที่เราเสียเปรียบเนี่ย วิธีการ comeback กลับมาก็คือการพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะดักจับดักฆ่าอะไรเงี้ยเออถ้าเราฟาร์มอย่างเดียวเราสู้เขาไม่ได้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับเกม ที เอฟ ผมว่าเกมนี้เนี่ยเป็น ที เอฟ แบบต้นตำรับเลยนะ คือเล่นแบบ ทุกอย่างที่มันเป็น ที เอฟ แล้วอะแต่แค่เกมมันออกมาในแบบที่ ที เอฟ ไม่ชอบอะก็คือเกมที่แบบฝั่งตรงข้ามแม่งไม่ตายอะเรา ulti ลงไปแล้วแม่งไม่ตายอะเออแค่นั้น ที เอฟ ก็คือเล่นได้ยากแล้ว ก็เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่แนะนำมาใครที่แบบว่าผู้เล่นสาย hardcore นะอยากเล่นตัวอะไรที่มันยากๆเนี่ย ที เอฟ นี่คือยากจัดๆนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ